สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่หลังจากที่ไปเข้าสวนทุเรียนมาแล้วใช่ไหมพ่อเขาหน้า
ครับ
เขาหน้า วันนี้คุณแม่ก็เข้าสวนทุเรียนตั้ง3สวนนะพ่อเนาะสวน 1สวน2สวน3สวนเงาะนะคะ
อ่า
แล้วก็พากันมากินข้าวอยู่บึงโขงหลงเล่นน้ำนะคะ เล่นน้ำขี่โบนาน่าโบ๊ท
อืม เรือ เรือกล้วย
โบนาน่าโบ๊ทนะแล้วก็มาไหว้ปู่นะไหว้ปู่พญานาคแล้วมาไหว้พระใหญ่
เรือกล้วย
เรามาดูบรรยากาศกันนะคะฝนตกมากนะคะพอเราเข้าวัดฝนก็หยุดเลยนะเป็นจังบุญอีดีค่ะ เป็นอย่างบุญอีก
แต่ว่าทุกครั้งให้เราก่อนที่เราจะไหว้ถึงเราไหว้พระก่อน
ไปไหว้พระก่อนเข้ามาไหว้
ไหว้พระเสร็จแล้วค่อยไปไหว้
ไปไหว้พระไป
จ้ะ
ไหว้พระ
ไป
องค์ใหญ่นี่ปู่ศรีสุโธครับ
วิสุทโธโอ้
2 ล้านบาท
โอ้2 ล้าน
สร้างที่ปั้นก็คือปั้นที่ภูมโนรม
ไปไหว้พระใหญ่โอ้โหสวยมากเลย
โอ้ปั้น
โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้โอ้
ห้วยหินอะไรนะ
หินแหบ
ห้วยหินแอบโอ้พ่อบรรยากาศ
อืม อืม
โอ้สวยมากเลย
อืมเป็นเนาะเป็นหินเป็นหินสองฝั่งแล้วก็เป็นน้ำเลาะผ่านเออแปลกขนาดนี้
ไหว้พระก่อน เอาพ่อมา
<laughs>
เอามายืนพูด คุณย่ามาไหว้
มาทางนี้
คุณตามา
ค่ะ
แม่มา
ไปเห็นพระอันพระพุทธ
อ่ะ
นี่ไหว้พระนะคะ
จะทำต่อ
นี่ไหว้พระ เดี๋ยวนะพ่อฝากหมวกหน่อยพ่ออนุญาต
ขึ้น แม่กำลังไปไหว้อ๋อเพิ่นเฮ็ดสีเนาะเพิ่นเฮ็ด
ยัง อืม
พ่นสีในตัวเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเออเฮ็ดสวย
ทูบอยู่ตรงไหนก็
ระวังมืดนะแม่
ทูบหมดเราไม่ได้เอาทูบมาหรอ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ดูนี่ค่ะ
อุ้ยถอดยาก
<laughs> ไหว้หลวงปู่ หลวงปู่พ่อทันใจ
ไหว้แล้วกำลังจะไหว้
ระวังระวัง <laughs> ระวังตุบตุ่ม <laughs> เออ
น้ำต้น
ระวังพระราชระวังพระราช
วันเกิด
อืม ไปโน่นบอก
อะไรตั้งอะไรคะ รูปอะไรคะ รูปอะไรคะ
โอ้เนาะชันขึ้น พูดต้องระวังสักหน่อย โอ้ดีดีเลย
เอาดูสิ
เออเนาะเออ
รูปที่เจ็ด
เออน่ากลัว
เลขหก
ไปไหม โอ้จุดไหมโอ้จุดเนาะ เป็นไรเจ้า
เก้าบ่ อ้าว
พ่อจะไหว้ไหม
อืม ใครทำอะไรลูกเหมือนลิ้นเนาะเหมือนอะไร
สวยงามมากๆเลย อันนี้เป็นหินนะคะ
<laughs> เห็นแปลกเนาะ
หินทั้งหมดเลย อันนั้นโอ้สวยเนาะ
อืม
เหมือนอะไรอะพ่อ
อืม
สวยมากๆเลย แถวนี้หินจะเป็นอย่างนี้เหมือนถ้ำนาคาแล้วก็หินเป็นแบบนี้
อืมประมาณนี้ อืม
ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่โชคลาภนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไป ไปรอดเอาสิ่งมงคล ทางขึ้น โอ้โหเสียงน้ำพ่อดูมาดู
น้ำเนอะ โอ้น้ำเยอะขนาดเนาะ
จ้ะ
น้ำ ตกตกตก
สวยงามมากนะคะ วันนี้มีบุญนะคะเอาบุญมาฝาก FC สายบุญทุกท่านนะคะ
ทางไปเมืองบางบด
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เจ้านางเกศแก้ว
ห้ามลง ห้ามเดินพื้นที่นี้
เจ้านางเกศแก้ว วันนี้แม่สวยเอาบุญมาฝาก FC สายบุญทุกท่านนะคะ พระอาจารย์ท่านก็มาแนะนำนะคะ นี่แม่สวยไทยนิยมคามสวยนะคะ บุญมาฝาก FC ทุกท่านนะคะให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ